ก่อนเบิ่งคลิปอย่าลืมกดติดตามกับซันกระดิ่งด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คน ควายใหญ่ มื้อนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านโน้นหนามแทงอยู่ครับมื้อนี้แล้วก็มาเบิ่งคอกพี่หยัง
รถจ้ะ
พี่รถเนาะซื้อซื้อไอ้คอกนี่คอกควายซื้อไอ้พี่
เพื่อนแจ็คสเปโร่จ้ะ
โอ้แจ็คสเปโร่ฟาร์ม
ครับจ้ะ
โอ้โหซื้อเท่เนี่ยแจ็คสเปโร่ฟาร์มนะครับมีเบอร์โทรพี่
มีอยู่จ้ะ
เบอร์โทรเบอร์หยัง
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าห้าเจ็ด
ห้าห้าเจ็ด
หนึ่งสองหนึ่งแปดจ้ะ
หนึ่งสองหนึ่งแปดนะครับเบอร์คอกพี่แจ็คสเปโร่เนาะ ตอนนี้เลี้ยงควายจากตัว
มีอยู่ห้าตัวจ้ะ
มีอยู่ห้าตัว
จ้ะ
ตัวแม่เบิดทุกตัว
จ้ะ
ติดท้องจากตัวเลยนี่ตอนนี้
ติดทองมีสี่จ้ะ
ติดท้องมีสี่ท้องตัวไหน
แสนเพชร
เสียนเพชรจ้ะ
ท้อง ท้องแสนเพชรหมดทุกตัวเลยวะ
แม่นจ้ะ
เป็นผสมฟรีได้อยู่อุดรเด้อบัดนี้เด้อ
จ้ะ
โปรโมชั่นนี่วะ
เออผมว่าชั่นเด้อท้องสี่ตัวไปผสมฟรีให้ผสมฟรีตัวหนึ่งเด้อไปอุดรเด้อ
จ้ะ
นะครับกะมื้อนี้กะสิพาพ่อเบิ่งลูกแสนเพชรเนาะแล้วก็ตัวนี้กะ ท้องแสนเพชรเป็นว่าพี่
จ้ะ
เปิดมีตัวเปิดจากตัวบออยู่นี่นะคะ
ตัวเปิดบ่จ้ะบ่ท่านได้อยากเปิด
อ่าพายเบิ้งเนี่ยตัวแรกเบิ้งตัวแรกแม่นี่ซื้อไหน
ยัง ยังยังหักอยู่ที่ไหน
ยังยังหักอยู่
ตัวนี้จับได้ป่ะพี่
แม่ยังก็อ่านี่
ฮะ
แม่เสียยังไงแม่นี่
แม่นี่
อันนี้แม่มันซื้อปุ๋ยจ้ะ
แม่ปุ้ยจับได้อยู่ป่ะครับดิ
จับได้อยู่เหมือนกัน จับทางหลังเนี่ย
เออจับจับเขาดีดีที่เขาเออจับเขามาเนี่ย เออเจ้าของ
จ้ะ
นะครับแม่นี่กระท้องแสนเพชร
เข้าดีอ่ะ
โอ้ยไม่ใช่ว่าใกล้ออกแล้วบ่นี่คือเก่งเกรถหมดแล้วนี่
แม่นครับผม
นะครับเบิ้งเบิ้งเก่งเก สำหรับมือใหม่ที่สังเกตว่าเก่งเกมันลดลดคือตัวไหนนะครับ ตัวนี้นะครับที่เก่งเกมันครับตัวนี้นี่
อ่าจับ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 เข้า
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จับเข้าก่อน
นะครับ หาเบิ้งเก่งเกมันนะครับพอดีควายจะออกลูกพอดี
ผมไปห้างย่านย่านนี้มันหาย
ที่ผมจับได้ว่าตัวนี้
ครับเอาเอารถจับไอ้ขึ้นมาหรือจังไรลูกเดี๋ยวผมจับยังไงเดี๋ยว จับดูนะ
ผมมาจีแลนจีแลน
บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยัง
นะครับควายตัวนี้ซื้อแม่ปุ้ยเนาะความสูงกับประมาณร้อยสามสิบกว่าๆครับตัวนี้
ซูมได้
แต่ว่าสีสีเพื่อนสีเหลาควายสีเหลานี่แหละ
รถลูกจับจับ
ผู้ใดสงสัยควายสีเหลาอัตลักษณ์โอ้งามครับตัวนี้ สามอ่อง นะครับ เป็นแม่สายอีสานอยู่เนาะเป็นไงพี่พี่รถ
จ้าจ้า
แม่สายอีสานครับ
เป็นแม่สายอีสาน นะครับตอนนี้ก็ท้องแสนเพชร ได้สิบเอ็ดเดือนแล้วมั้งนี่ท้องนี่
จ้า
นะครับเพิ่นเพราะว่าตอนนี้เมื่อกับไหลใกล้สิออกแล้วนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็โทรมาเบอร์พี่รถแหละครับเนาะเปิดอยู่ดอกไว้ได้ราคากัน ลูกตัวที่อะไรพี่ตัวนี้
ตัวที่สองจ้ะ
ลูกตัวที่สองในท้อง
จ้ะ
กำลังที่ออกนะครับ บัดนี้ได้เมื่อไหร่มาเนี่ยตัวนี้ บอกแต่ว่าราคาเพิ่นตอนนั้นนะ
ซื้อมาเที่ยแรก
ซื้อว่าที่แรกไปเลย
มาเดือนแรกเราก็เลยสองหมื่นกว่าบ่ อยอยู่
ซื้อมาราคาสองหมื่นต้นต้น
อืม โอ้ยขี่แล้วมันขี่ยาเจียงอยู่ดิ
นั่นแม่แล้วเนาะท่านร่องมัน
ก็สิเก็บแล้วเนาะ
อืมมันเบงแล้วมันเริ่มขี่ยอขี่ไรแล้วบัดนี้
ปั่นท้องแล้วครับ ครับ
สิบ่ได้เอาไปคอกนี่
เดี๋ยวจังน้อยยังไปก็ได้อ่ะ
อืม นะครับ นี่ละคือ ซื้อมาหลายปีแล้วตัวละสองหมื่นเนาะจนลูกมันออกลูกนึงแล้วบ่
จ้า
นะครับสำหรับพี่น้องที่ใครอยากจะพัฒนาควายซื้อควายตัวละ สองหมื่นสามหมื่นเป็นยังไงจังซี่เนาะพี่พงษ์เนาะ
ครับแม่นครับ
ไงคือมามันเป็นตัวได้ประมาณนี้
ครับแม่นครับ
นี่คือควายสายพัฒนา แต่ว่าเขาใส่พอดีๆเอาเดี๋ยวไปเบิ้งลูกสาวเพื่อน เนาะกับแสนเพชรซึ่งแต่ก็ลูกสาวเพื่อนตัวฮักนั่น
ครับ
คือแน่ๆจ้ะ
ซื้อนี้นี่อ่าเดี๋ยวไปเบิ้งลูกสาวเพื่อนครับ
ครับ
ลูกสาวแม่นี่เนาะจ้ะ
ลูกสาวไม่นี่กับแสนเพชรแล้ว กับลูกชายพี่พงษ์ลูกชายผมนี่แหละ
เนาะเขาก็บ่ใส่แมสละแม่ แดดน้ำก้นนี่ก็ได้
ว่าเป็นยังทีมงานใส่อยู่ครับพี่
แต่เขามาตรงหน้าเนี่ย
นี่ครับลูกสาว ของเจ้าแสนเพชรอีกหนึ่งตัว
น้องนี่จับได้ป่ะลูก
คนก็จะตื่นแล้วแม่จะไปไกลเด้อมันสิโดดไฟ
อืม
นั่น
ลงไป
เหลืองทองตัวเนี้ย
ชื่อเนี่ยก่อน
นี่ๆจ้ะ
อือหื
โอ้บ่ได้บ่ได้ทะเลาะ
อย่านคัก <laughs>
ป้าดต้นโตมันห่างไปบ่ได้ปะไม่แก่ไว้หรอก
แต่ว่าตนตัวดีนะ เบิ่งไกลๆเอาก็ได้ดอก
บ่ได้เฮ็ดจนพื้นดูบาดดิ ตัวนี้ซื้อนี่นี่ อายุจากปีแล้วพี่ตัวนี้
สองจ้ะ
สองปีแล้วป่ะ
จ้าจะเข้าสองแล้ว
แต่อย่างมันทับซ่าบ่หรือเนี่ยลูกเพิ่นน่วงหัวที่ออก
ไป
นี่แหละเด้
มันออกวัง วังสิรอสิเกี่ยวเขาสิใจแล้วเนาะลุงเนาะ
ตัวมันสิเข้าสองปีแล้วครับเพราะว่าช่วงแม่แม่มันมีปัญหาเทียนึงบอกว่าทับติดแล้ววันนี้แม่มันก็บ่ขึ้นอีกแม่ท่านร่อง
แม่น
อ๋อมันอาจจะเป็นซีดทางตะก้อนเนาะ
ครับแม่
นะครับ แต่บรรยากาศ คงได้ครับนี่ครับมึงสำหรับใครที่อยากพัฒนานะครับที่มีงบประมาณหน่อยเขาก็ไปหาซื้อควายประมาณนี้แล้วพี่พงษ์เนาะ
ครับแม่นครับมาใส่อาศัยว่าพอดีๆ
ตัวละสองหมื่นสามหมื่น อาศัยเลี้ยง
ครับเรื่องระยะยาวเนี่ย
เขาเลี้ยงโดนเอาได้เวลา ถ้าผู้ใดมีตังก็ไปหาซื้อแม่ใหญ่ๆ
ครับ
แพงๆแน่อย่างไร
บาย
นะครับ
แม่นมันมัดที่มันบ่อยู่ครับ มันบ่เจ็บดัง
มัด อันนี้มัดใส่
มันบ่เจ็บดัง
มันก็แห้งแล้วเนาะคันมัดมันเปลี่ยน
ไม่ต้องมัดใส่ดังกูแล้ว
มันบ่เจ็บดังนะ
เดี๋ยวเบิ่งดู บาดดี
อ่ะนะคะ สวยอยู่นะจ๊ะ
นี่ครับเบิ้งลูกแสนเพชรครับเห็นเบิ้งก้านโต นะครับ เบิ้งหาง เบิ้งหางเพื่อน
คันบ่เข้าใกล้มันก็ยืนให้ทายจังซั่นน่ะคันเข้าใกล้
นะครับ <laughs> เขาใกล้มาได้แล้วเจ้าดิ นะครับเบื้องหางหางเอกลักษณ์ง้าขนาดครับหางแม่นี่นะครับการเข่าหางดีขนาด ครับ นี่นะครับ
อืม
ลูกสาวขวัญเพชรนะครับเบิ้งเบิ้งหน้าตาอ่ะตัวนี้เปิดวะพี่รถ
ยังบ่ทันเปิดจ้ะ
ยังไม่ทันเปิดแต่ว่าขายสุดใจกะใครมาคุยกันนะครับเอกลักษณ์ตาแต้มคักนะครับควันดี
ก็อยากไปไปสายสูงก็นั่นละเนาะ
อ่ะลูกสาว เบิ้งแข้งขาเพิ่นครับนี่เบิ้งแข้งขาเบิ้งหน้าเขา
อ๋อ
เบิ้งแต้มเบิ้งขวัญครับ
ว่าเป็นหนาเที่ยวกว้างก็เฮา
นะครับสีเหลืองดีขนาดครับลูกขวัญเพชรนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปครับ
ไปหารถไป
ตัวนี้ซื้อมาจ้ะ
ซื้อมา
มามามา
มาเลยวะ
จ้ะ
แล่นเก่ง
มันแล่นขึ้นมาเด้อ
โอ้โอ้แสดงคือมาเบิ้งขอใกล้ได้บ่ได้ตัวนี้
อย่าไปใกล้มัน
สูงสูงหลายไปเลยตัวนี้สูงหลายไปเลย
แม่นี่น่าจะอยู่ประมาณร้อยสี่สิบสองนี่ครับร้อยสี่สิบสองถึงร้อยสี่สิบสี่ผมว่า
เออโอ้
นี่เตรียมกระโดดแล้ว
ย
นั่น
คือสี่สิบบวกนี่แน่นอนเลยล่ะ
<laughs> เตรียมแล่นหนี
เตรียมตะแลน
เพราะผมว่าควายตัวที่ผมอยู่ข้างบ้านผมนั่นแหละจำไม่ได้อยู่ตัวนี้มันมีอยู่คู่นึง
แต่เพื่อนออกมาฟังนั่นอีครับเอามาจากไอ้ทั้งไอ้บ้านไอ้น้องบัวนี่ยังกว่าบ้านน้าบัวหัวบึงเริ่มต้นคอกแรกแล้วเพิ่นไอ้เสียยังก็หรอแกซื้อมาแกเลยโทรบอกพอดีเ
อืม
ตัวนี้ปล่อยป่ะจ๊ะ
อาแก๊สขึ้นมา
ตัวนี้เปิดป่ะพี่ตัวนี้
เปิด
ตัวนี้ก็ยังบ่ทันได้เปิดจ้ะ
ยังบ่เปิดนะ
เออซื้อมาสี่หมื่นเก้าเนาะเป็นมา
ครับ
ดูละมั้งดิ
ครับได้ประมาณจะปีแล้วล่ะเอามาก็มาผสมกับไอ้แสนเพชรพอดีผสมเอามาก็ได้ผสมตอนแรกเลยครับเพื่อเป็นสัตว์พอดี
อ๋อได้ปีนึงแล้ว อืมใกล้กว่าแล้วเถอะเนี่ย
อืม
ครับไล่ๆกันนะนี่ก็ไปแม่นั่นก็ได้แม่ปุ้ย
อ่า อีดีแม่นี่โอ้งามเลยคนดีพอบร้อยสี่สิบลูกแรกเนาะ
ครับ ครับลูกแรก
อืมนี่นะครับควายปีนึงซื้อมาตอนคงจะน้อยอยู่ประมาณห้าหมื่นบาทนะครับกลับมาเลี้ยงพัฒนาเอาไผ่สลัดเขาจะมีทุนหน่อยเนาะ
ครับแม่นครับแม่นแม่น
มาใส่พอดีๆแล้วก็ล้อเบิ้งลูกไปนี่ลูกว่านี่ไม่เป็นตัวดีก็ได้ทุนแม่ขึ้นเกินเกินทุนแม่หลายอยู่แล้ว
เกินทุนละครับเกินทุน
อืม แม่กับเลี้ยงฟรีไป
ครับ
นะครับหรือว่าสิขายลูกเอาแต่แม่ไว้ก็ได้
ครับ
เนาะเป็นยังสิเออ
แม่นครับต่อรอง
เลี้ยงควายนี่ว่ายังไงคือ มันบ่มีลบมีแต่บวกขึ้นบวกขึ้นเด้
ใช่ครับ
บ่มีว่าเลี้ยงมื้อนี้เลี้ยงตัวนึงมื้อเหลือเครื่องตัวบ่ได้ครับ <laughs> มื้อนี้เลี้ยงตัวนึงปีหน้าเป็นสองตัวอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวอื่นครับตัวนี้ขอใกล้เพื่อนได้บ่หนึ่งมาลูกโอ้
แม่นครับ
นาน <laughs> เพิ่นไปสุยก็สิได้เอิ้นซื้อมา
โหของแท้ <laughs> ไปนี่ละ โอ้ไปเบิ่งตัวอื่นครับบัดนี้อ่ะอีกตัวนึงตัวนี้ชื่ออะไรก็พี่รถ
คือนางพระองค์จ้ะ
นางพระองค์
ว่างพระองค์เงินบ้านดง
อ๋อบ้านบางโผงบ้านดุงโอ้ยอยู่นี่มีตัวเล่นเก่งๆแล้ว
ตื่นบน
คือควายควายน้อยเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้ลูกแรกหรือมั้งนี่
ลูกแรกครับลูกแรก
ลูกแรกจ้ะ
ผสมกับ
แสนเพชรจ้ะ
ปาโถแสนเพชรอีกแล้วเบิดคอกแล้วอยู่นี่
จ้ะ
ถ้าเป็นยูทูบกับซีจะมอบโล่โล่ท้องไข่ไปเลยแต่ว่าสุปสุโตไปดิ นะครับแล้วนี่ตัวโอ้เอกลักษณ์คือยาวเนาะเดี๋ยวว่าหลายไปเลยตัวนี้
ตัวนี้ได้สามขวบจ้ะ
สามหมื่นกว่าอืม
สามปลายฮะ สามหมื่นปลาย
แสดงว่าอยู่ดีกับซื้อประมาณสามหมื่นสี่หมื่น
จ้ะ
น้ำพัฒนาเอาเนาะ
ครับ ครับครับครับ
สำหรับใครที่ทุนหน่อย แต่ว่าถ้าลูกออกมาตัวดีๆนี่ผมให้ นะครับ
แต่เขาระวังเนี่ย
ลองดูมั้ง อีหลาอีหลาปะ
เพิ่นนี่สิจับได้บ่มีจังใดเพิ่นนี่เพิ่นสิคุ้นกว่าหมู่อยู่
เดี๋ยวนะ
คันไทเฮียนใบมันก็คุ้นอยู่
อ่าได้อยู่ได้อยู่เพิ่นนี่
เออมาลูกมายศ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 
อันนี้เดินที่เราให้มันเลียนลงไปบัดนี้
ได้อยู่ได้อยู่เพิ่นนี่ได้อยู่
อ่านี่แหละครับควายเกียรติประมาณ สามหมื่นกว่าบาทโอ้แต่ว่าสมัยปีนึงปีกว่าแล้วมั้งกี่เท่าไหร่สามหมื่นนี่
จ้ะ
โดนแล้ววะ
ประมาณ
กับ
เต็มที่ปีเนาะอ่าแม่นบ่เต็มที่ปีนึงครับ
อืมสมัยเป็นควายน้อยอยู่
ครับ
นะครับกะตอนนี้ก็สิประมาณร้อยสามสิบกว่าครับ
เอามากับ นอนในน้ำเลยผสม
อืม
เอามาก็ไปทับมื้อนั้นเลยจ้ะ
ไปมันคือ
นี่สองตัวเลยครับผมไปแก้มากับแม่นเอา
มันจุกไปไหมเหรอมันลูกไป
มาถึงกับแม่นเอาไปทับเลยครับ ไปเผอิญไปพอดีกล้วยเป็นสัตว์
ไป
แม่ของพ่อค้าเนี่ย
เอาเจ้าของคุยปากก้ามาใกล้แล้วครับวันนี้เจ้าของ เบาลูกเบาเอาอย่าง เอาอย่างเอาอย่างบ่ไปอย่าง
เนี่ยคอยเนี่ยข้ามดิดขึ้นมาข้างหลัง
บ่ไปอย่างบ่ไปอย่าง
เอาหยังดอกเพื่อนนี่ให้จับนี่
โอ้งาม นะครับ อ่ะควายสาวอยู่ประมาณร้อยสามสิบกว่าก็ถือว่าเตี้ยหลายแล้วครับก็เป็นควายเกียรติพัฒนาได้เนาะตอนนี้
สามสิบ
มันใส่
เจ็ดสามสิบแปด
ไปพ่อแม่ดีๆไปกับโอ้ขาทาอยู่ลูกมันถ้าเบิ้งลูกมันครับนะข้อดีต้องว่าอีกรอบแท้ๆล่ะ
จ้ะ
บ่เกินหกเดือน
เออโอ้ยมันโดนโพสหกเดือน
ว่า
อันนี้ยังเป็นสาวอยู่
เออมันผสมอะไรได้ดิ
นั่นแหละแต่ว่า มันก็สูงร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปด
อืม ไหนส้นส้นร้อยสี่สิบคนละแต่จะเป็นสาว
ทั้งเต็มไฟ
ต้องเตรียมไฟมาครับ นะครับงามอยู่สุดที่อัตลักษณ์พก ไปเบิ้งแม่นี่ผมมากมากแม่น่ะนะ ได้แม่แม่ลูกแต่ตัวแล้วตัวนั้นนะ
หัวก็มีจ้ะ
อ่า
ต้น
ครับตัวสุดท้ายซื้อแดพี่รถตัวนี้
ตัวนี้ซื้ออัน ปลายจ้ะ
ซื้อน้องปลาย
ปลายปลาย
น้องปลาย
จ้ะ
อายุจากปีแล้วตัวนี้
สามจ้ะ
อายุสามปีโอ้แต่เป็นเป็นควายสงเขาเนาะ
จ้ะ
โอ้ของงามกับเปิดดีสูงก็ประมาณร้อยสามสิบกว่าเนาะ
จ้ะ
ข้องตัวไหนก็ตัวนี้
ตัวนี้ท้องแสนเพชรจ้ะ
แส ไอ้เพชรคือเก่าโอ
แม่นจ้ะ
เมียแส้นเพชรเบิดคอก
ยเมียใส่เพชรเบิดคอกกับตัวนี้ นะครับ ตอนนี้ก็ได้เดือนแล้ว
ตอนนี้ได้สามสี่เดือนแล้วจ้ะ
เข้าไปสามสี่เดือนแล้วไปจับตัวลูกแล้วมันแรงผ้าแรงเนี่ยหงาตึ้งด้วยเลย
เออขาเมียงบาดแล้ว
อืม
นี่
ตอนนี้ตอนนี้สามสี่เดือน
จ้ะ
ตอนนี้เดี๋ยวมันหลายมาเลยตัวนี้
ตัวนี้ซื้อเพิ่นสามสิบสองจ้ะ
อืม
ซื้อมาสามสิบสองโอ้ควายกัน
ต้นโตดีเนาะ
ได้ได้ตัวดีราคาดีครับสามหมื่นสอง แต่ว่าตอนนี้ก็หายากอะราคานี่
จ้ะหายากแล้ว
นะครับแต่ก็พอมี
ปีที่แล้วบ่คะราคานี่หรือจั่งใด
ซื้อมาสามปีแล้วไหมจ้ะเนี่ย
โอ้
ฮะ
สามปีที่แล้ว
อย่าดึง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 ฮะ
ซื้อมาจะได้น้อยถึงบ่ ซื้อมาได้ตัวน้อยเห็นบ่
บ่จ้ะเป็นแม่นางน้อยไหม อันที่ซื้อมาเลี้ยงแต่ละตัวมีแต่แม่นางน้อยทั้งนั้น
อืม ซื้อมาสามปีแล้ว
แม่น
ตัวนี้พอได้ผสมติดตัวเถอะ
จ้ะ
อ๋อ ครับเมื่อนี้กันได้เห็นแล้วนะครับ ในการพัฒนาควายนะครับเพราะว่าจะเป็นต้องมีเงินแสนเงินล้านคือเขานะครับมีเงินหลักหมื่นนะพี่พงษ์เนาะ
ครับแต่
ก็สามารถพัฒนาควายให้เป็นควายงามได้แต่ว่าเขาต้องอาศัยเวลานะครับถ้าเขา งบบ่หลายเขาก็ต้องบวกเวลาเพิ่ม
ครับ
แต่ถ้าเขามีงบหลายนะครับเวลาเขาก็จะ
ถูกต้องครับ แม่นจะล่นลงมา
เลี้ยวไปปีสองปีนะครับกับบ่ยังแต่สุดท้าย
ครับ
ปลายทางก็ บ่เกินกันสองสามปีนะครับในการที่จะผลิตควายใหญ่ได้นะครับสำหรับผู้ที่มีเงินสองสามหมื่นหรือมือใหม่ที่กำลังจะหัดเลี้ยง เนาะก็ไปหาซุ้มนี้มาเลี้ยงนะครับ
ครับ
บ่เกินสองรุ่นดอกไงไงที่กันเบิดนะครับงามพร้อมนะเบิ้งตัวจูงมานะครับ โอ้โหหลาย วันนี้เจ้าของเพิ่นมาหรือวุหรือยังไง <laughs> โอ้หลายนะครับ นะครับแต่มันก็เป็นควายงามประมาณนี้นะครับควายจากแม่ร้อยสามสิบกว่าลูกมันจะเด็กก็ต้องร้อยสี่สิบอยู่แล้วครับตัวนี้ นะครับเบิ้งหางเบิ้งอย่างลูกกว่านี้ เอาอ้วนไปไปท้ายเบิ้งใกล้ๆกันนะครับ นะครับเบิ้งนี่คืออันนี้คือ อันนี้คือผลผลิตตัวแรกเนาะไม่ว่านี่
ครับคำสำหรับคอกนี้
สำหรับคอกนี้ที่เกิดจากแม่ที่เขาซื้อมาราคาสามหมื่นนะครับ นะครับเบิ้งเบิ้งท้ายเบิ้งหางเบิ้ง
ปลาเขาเนี่ย
ตอนนี้ก็เป็นควายงามไปแล้วตัวนี้นะครับเบิ้งหางมันเกือบลากดินแล้วนะครับ เป็นลูกแสนเพชรสายเพชรอุดรนะครับสาย ดาวซีพี
อือ เอา
นะครับ มื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่รถหลายๆนะครับขอขอบคุณพี่พงษ์นะครับที่ พามาเบิ้งแต่ละคอกแต่ละคอกแล้วก็พามาเปิดความรู้นะครับแต่ละมื้อนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ